เหรียญรัชกาลที่ 5 ก็จะมี 3 ชนิดราคา รัชกาลที่ 6 ก็มี 3 ชนิดราคาตามภาพที่เห็น รัชกาลที่ 6 เป็น เขาเรียกกันอะไรนะอัยราพจน์พระบรมรูปคือด้านหน้านี้เป็นพระบรมรูปของพระองค์ท่านรัชกาลที่ 6 ด้านหลังก็เป็นอัยราพจน์นะคะ บางคนก็เรียกกันช้างสามเสียนนะคะ ส่วนมากก็จะประมาณนะคะ เรียกเหรียญช้างสามเสียน เหรียญช้างสามเสียนที่คนหาเยอะที่สุด เป็นที่ต้องการมากที่สุดก็จะเป็นเหรียญช้างสามเสียนรัชกาลที่ 5 หรือที่ภาษา นักสะสมเขาเรียกกันว่าเหรียญหนวด เหรียญรศ127นั่นแหละค่ะ แต่ของจริงน่ะไม่มีหรอกค่ะที่จะมาอยู่ตาม ตลาดล่างแบบร้านป้านาถอย่างเงี้ยไม่มีแน่นอนนะคะ เขาจะอยู่ ในคนที่นักสะสมที่มีกำลังซื้ออะค่ะ เพราะว่าเหรียญเขา หายากมีน้อยมีราคาสูงนะคะ เหรียญ หนวดรัชกาลที่ 5 คือ เดี๋ยวเล่าที่มาที่ไปนิดนึงเหรียญหนวดในรัชกาลที่ 5เหรียญรัชกาลที่ 5 ที่เราเรียกกันว่าเหรียญหนวด เหรียญรศ12127เนาะ เป็นเหรียญที่เขา พระราชทานไอ้เขาอะไรนะเขาแจกในงานพระราชพิธีพระเพลิงถวายพระเพลิงพระบรมศพรัชกาลที่ 5 คือเหรียญที่ผลิตออกมาแล้ว เป็นเหรียญหมุนเวียนผลิตเป็นเหรียญหมุนเวียนแต่ไม่ทันได้ออกมาใช้หมุนเวียน พระองค์ท่านสวรรคตนะคะเหรียญรุ่นนั้นจึงได้นำมาเป็นของชำร่วยแจกในงาน เพราะฉะนั้น ก็คิดตามไปได้เลยเหรียญที่เขามาเป็นของชำร่วยแจกในงานใช่ไหมคะไม่ใช่เหรียญหมุนเวียนเพราะฉะนั้นตามพื้นที่ชาวบ้านอย่างเราๆก็ไม่มีโอกาส ได้เป็นเจ้าของเหรียญนะเนาะเพราะไม่ได้หมุนเวียนไม่ได้มาถึงมือเราแต่เขาก็มีการแจกจ่าย ก็มีกระจายไปเยอะแหละนะคะแต่ก็ไม่มากนักไม่ได้ถึงมือทุกคนแน่นอน จึงมีการผลิตเหรียญเลียนแบบมาเยอะมาก ตามวัดนะคะเขาคงขออนุญาตน่ะ ผลิตออกมาเป็นวัตถุมงคลเยอะมากนะคะ บางคนเรียกเหรียญทำหวยค่ะ แต่บางคนเขาเก็บไว้นะเขาเก็บเขาเข้าใจว่า เป็นเหรียญเก่าอ่ะเนาะเขาก็เก็บ แต่เหรียญรุ่นนั้นนะบางเหรียญก็มีเงินแท้ค่ะผลิตจากเนื้อเงินแท้เลย เขาก็เรียกกันว่าปลอมเนื้อเงินค่ะแต่ที่เห็นส่วนมากตามท้องตลาดทั่วไปก็ตามที่วางแผง อยู่ทั่วไปที่เจอกันนะก็จะเป็นอัปปาก้าบ้างเป็นนิกเกิลบ้าง คือมีความต้องการของประชาชนเยอะอะค่ะเขาก็จึงทำออกมาให้ประชาชนไป ไว้สักการะบูชาแหละประมาณนั้นนะคะ แต่ก็ไม่ใช่เหรียญกษาปณ์ ไม่ใช่เหรียญหมุนเวียนไม่ใช่เหรียญที่ แจกในพระราชพิธีเป็นเหรียญที่ ทำขึ้นมา เป็นเพียงวัตถุมงคลเท่านั้นนะคะอันนี้ไม่ได้พูดถึงเหรียญหนวดเนาะ แล้วก็มาดูเหรียญแล้วต่อ เพราะฉะนั้น ที่ป้านาถต้องพูดเพราะว่าอยากจะให้หลายคนที่มีอยู่ในมือเพราะว่าหลายคนเข้าใจว่าเหรียญที่ตัวเองมีอ่ะเป็นเหรียญราคาที่เป็นหลักหมื่นหลักแสนอย่างที่ว่านะจริงๆแล้วลองดูให้ดีนะคะ แล้วก็เหรียญในอีกเหรียญหนึ่งที่คนนั่นเยอะเหรียญปราบห่อเหรียญปราบห่อมีไม่เยอะนะคะ มีไม่เยอะค่ะคนที่มีในมือน่ะถ้าใครมีของแท้น่ะถือว่าโอ้โหโชคดีสุดนะคะเหรียญปราบห่อขายกันแพงมาก แต่จริงๆที่นำมาขายที่ป้านาถเห็นที่เอามาให้ป้านาถนะยังไม่เจอแท้เลยสักเหรียญนึงก็อยากเห็นนะคะอยากเห็นเหมือนกันนะของแท้อยากเห็นเป็นบุญตา อาจจะไม่มีเงินซื้อนะคะเงินอาจจะไม่พอซื้อหรอกแต่อยากเห็นแต่ถ้าป้านาถไม่มีเงินซื้อนะคะทีมงานของป้านาถน่ะมีอยู่แล้วค่ะมีกำลังซื้อ ป้านาถมีลูกค้าที่พร้อมจะซื้อแต่หาเหรียญไม่ได้ ไม่มีเหรียญขายอะนะคะบางคนมาสั่งเหรียญโน่นนี่นั่นเขาสู้ราคาด้วยนะแต่เราอ่ะไม่สามารถที่จะหาเหรียญให้เขาได้ มาดูกันต่อรัชกาลที่4ไปแล้ว5ไปแล้ว6ไปแล้วก็มา7รัชกาลที่7ที่เหรียญที่เป็นผลิตจากเหรียญเนื้อเงินแท้จะมีแค่ 2ชนิดราคาเท่านั้นอีกชนิดราคาหนึ่งไม่ได้เอามา เหรียญเนื้อเงินแท้รัชกาลที่7จะมีเพียง2ชนิดราคาเท่านั้นนั้นก็จะเป็นอะไรเป็น ตังรูเนาะเนี่ยค่ะเหรียญรัชกาลที่7จะมีชนิดราคาอันนี้เป็น ใช้อัตราส่วนเป็นสากลแล้วนะคะเพื่อสะดวกต่อการทำบัญชีและการค้าขายระหว่างประเทศนะคะ เหรียญจึง มีราคาหน้าเหรียญคือ25สตางค์และ50สตางค์ค่ะเหรียญเงินในรัชกาลที่7ชนิดราคา25สตางค์และ50สตางค์นะคะมีแค่2ชนิดราคาเท่านั้นเลยค่ะรัชกาลที่7ท่านทรงครองราชย์เป็นระยะ เวลาไม่นานนักนะคะสั้นมากค่ะเหรียญที่ผลิตออกมาใช้จึงมีแค่2ชนิดราคาเท่านั้น เหรียญ ที่เป็นผลิตจากเนื้อเงินนะคะ มีชนิดราคา25สตางค์และ50สตางค์เท่านั้นเป็นเหรียญที่ค่อนข้างจะหายาก เป็นเหรียญผลิตเนื้อเงินแท้และหายากอันนี้เงินดีแล้วนะคะเงินสวยเงินนิ่งเลย นะคะรัชกาลที่7นะคะไม่ต้องไปหาเหรียญ1 บาทเลยนะคะไม่มีค่ะไม่มีเหรียญ1 บาทมีแค่25และ50 สตางค์เท่านั้นป้านาถรับซื้อนะคะรับซื้อท่านใดมีต้องการขายทักมาได้เลยค่ะ อย่าง1 สลึงเนี่ย ไม่ใช่1 สลึงสิใช้คำว่า25 สตางค์25 ตังค์รับซื้อนะคะขั้นต่ำก็200ค่ะเบื้องต้นนะคะแล้วก็1 บาท ไม่ใช่1 บาท50 สตางค์ค่ะขออภัยนะคะ25 สตางค์200และ50 สตางค์ก็400 บาทโดยประมาณค่ะ ก็ทักมาได้นะคะท่านใดต้องการขาย เหรียญหายากอยู่ค่ะเหรียญค่อนข้างหายากแต่และเหรียญรัชกาลที่7นะคะส่วนมากเลยที่เจอนะคะสมบูรณ์ค่ะสวยหมดเลยเนี่ยอย่างเงี้ยค่ะอย่างนี้ก็ได้มาจากระบบสตางค์ทอนระบบหมุนเวียนนะคะแต่สภาพนี่ไงอีกเหรียญนึงสมบูรณ์ค่ะสมบูรณ์มากเพราะว่า นั่นอย่างที่บอกค่ะ ผ่านใช้น้อยท่าน ครองราชย์เป็นระยะเวลาไม่นานนะคะระยะเวลาสั้น ค่ะเหรียญหมุนเวียนแล้วก็เปลี่ยนรัชกาล มาเป็นรัชกาลที่8ยิ่งรัชกาลที่8นี่ยิ่งเหรียญไม่ค่อยมีให้เราสะสมมากเลยเพราะว่าด้วยความที่ การผลิตอ่ะมีปัญหาเรื่อง เกิดภัยสงคราม ข้าวยากหมากแพง นะสมัยนั้นก็ใช้คำว่าข้าวยากหมากแพง เกิดสงครามมหาเอเชียบุรพาเกิดข้าวยากหมากแพงวัสดุที่นำมาผลิตจึงหายาก ค่ะ มารัชกาลที่6ที่7ที่8ไปแล้ว